ตัวละกิโลเหรอบ่คะแม่
บ่ได้ค่ะ2 ตัว 3 ตัวโล
2 ตัว 3 ตัวโลพี่น้องคะ
ค่ะ
อุ้ยสุดยอดแห้ง แม่ลงไปหลายบันไดคือหลายแท้
บ่อนี่ลง5,000 ตัวค่ะ
5,000 ตัว
แต่ว่าไอ้เริ่มขายไปหลายเลยค่ะ
จับขายแล้วเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
อุ้ย หลายขนาดนี้เลยเหรอ5,000 ตัว จักเดือนเหรอคะแม่
6 เดือนนะคะ
6 เดือนแล้วสุดยอดมากพี่น้องคะ
ค่ะ
ผู้ใดอยากได้ปลานิลเนาะค่ะแม่เนาะ
แม่นค่ะปลานิล
อุ้ยสุดยอดค่ะ
พี่น้องเอ๋ยให้เจ้าเอาความรู้หากินทางชอบ ความรู้มีอยู่แล้ว หากินได้ซั่วชีวัง อีสานออนซอนโดยสาวน้ำยืน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ คลิปนี้สาวน้ำยืนพาพี่น้องมาที่โคกหนองนาโมเดล ตามรอยพ่อฮอดแล้วเด้อเพิ่นว่านะคะ มาเบิงการเฮ็ดโคกหนองนาเลี้ยงปลาปลูกพืชผักต่างๆ เดี๋ยวตามมาเบิงมาอ่อนซ่อนไปนำกันค่ะ
สวัสดีค่ะแม่คะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้องคะตอนนี้สาวน้ำยืนอยู่ที่โคกหนองนาโมเดล อยู่บ้านหยังคะแม่
มนุนโพค่ะตำบลอ่างศิลาค่ะอำเภอพิบูลมังสาหาร
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
สาวน้ำยืนอยู่กับแม่ผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะแม่มาลัยค่ะ
แม่มาลัยนะคะเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้าน
ค่ะ โนนโพค่ะ
โนนโพนะคะ
ค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านหญิง
<laughs>
<laughs> ผู้ใหญ่บ้านหญิงค่ะเฮ็ดโคกหนองนาเนาะค่ะแม่เนาะ
ค่ะแม่นค่ะ
บนพื้นที่จักไร่คะ
ดำเนินโครงการตามโครงการ3 ไร่ค่ะแต่ว่าก็จะทำเติมเองนะคะต่อเติมเองก็เป็น8
จ้ะ ค่ะ
ไร่ค่ะทั้งหมด
ทั้งเบิดน่ะ8 ไร่แต่ว่าในโครงการน่ะแค่3
ค่ะ8 ไร่
ไร่
ค่ะ
จ้ะแม่เฮ็ดมาจักปีแล้วคะ
เริ่มปีกายเนี่ยค่ะเพิ่นมาเริ่มขุดให้เดือนมีนาค่ะแต่ว่ากว่าโครงการจะตรวจสอบกันแล้วเสร็จก็คือผ่านคณะกรรมการตรวจการขุดหยังแล้วก็เริ่มพอปลูกอีดีก็มิถุนาค่ะ
ไปเป็นมาจั่งใดคะแม่คืออยากเฮ็ดโคกหนองนา
ค่ะก็มีโครงการของรัฐบาลเนาะค่ะเนาะเพิ่นมา
ค่ะ
สนับสนุนก็คือ เกิดปัญหาก็คือเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอย่างเดียวมันเข้าราคาบ่ดีเนาะค่ะ
ค่ะ
ก็ได้เข้าร่วมโครงการได้ก็ไปอบรมนำเพิ่นอยู่5 มื้อ 4 คืนเนาะค่ะอยู่สพช.อุบล
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ก็ยังเป็น ยังบ่ทันได้สำเร็จเนาะค่ะปลูกก็ยังบ่ทันงามอยู่กับดินเฮาแน่เนาะค่ะดินเป็นดินทรายแต่เก่าดินบ่ดีเนาะค่ะแต่เฮ็ดข้าวตะกี้ก็
อ๋อ ค่ะ
เขาก็ได้เกี่ยวบ่อันนี้ค่ะแต่ข้าวดำแต่เกี่ยวมือก็เป็นดินทรายบ่อยากงาม
อ๋อค่ะค่ะ
มันสิบ่เป็นคือดินตมเพิ่นนะคะ
ค่ะ
ดินปลูกยากแน่อยู่
ค่ะ แต่ก็ถือว่างามอยู่เด้ค่ะพี่น้องนี่ทางหน้านี่ แม่กำลังปลูกเป็น ต้นกล้วย เป็นกล้วยหยังคะแม่นี่
นี่ได้พันธุ์นำเพิ่นมาเป็นกล้วยพันธุ์พระเทพค่ะ
อ๋อเป็นกล้วยน้ำว้าเนาะ
ค่ะกล้วยน้ำว้าแต่ว่าเป็นเพิ่นว่ามันต้านทานโรคดีค่ะแล้วก็เครือใหญ่นำพันธุ์นี่
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จั่งสิได้ขยายต่อไปมันก็ยังหาพันธุ์ยากแหน่อยู่ค่ะพันธุ์นี้
ค่ะแม่แล้วก็สลับต้นบักหุ่ง
ค่ะ
ค่ะนี่เป็น
ทานตะวัน
สวยงามทานตะวัน
<laughs> ค่ะหว่านเลย
หว่านเดี๋ยวจักหน่อยก็ออกดอก
<laughs> เพราะว่าในเก็บไว้แล้วก็มันเอาพันธุ์ได้นะคะก็เอาหว่านเลยพันธุ์
อ๋อคือมีพันธุ์เอง
ค่ะ
ก็เลยหว่านเลยเดี๋ยวเขาขึ้นมานี่สิงามอยู่ค่ะพี่น้องเนาะ
ค่ะ แต่น้ำสิสะดวกค่ะคืออยู่ติดชลประทาน
ค่ะ อ๋อเรามีคลองชลประทานผ่าน
สิ ค่ะแม่นค่ะสิบ่มีปัญหาเรื่องน้ำคือแปลงอื่นเพิ่น
อืมค่ะ
ค่ะแปลงอื่นถ้าหน้าแล้งมาคือตอนนี้น้ำบ่แม่นสิแห้งแล้วบ่ค่ะ
แม่น
<laughs> นี่คือยังเต็มคือเก่าค่ะเพราะว่า
แต่นี่มีคลองชลประทานผ่าน
ค่ะแม่นค่ะ
ค่ะทางหน้านั่นบักอือ <chuckles> ล้ำออกไปนอกสวนเลยหรือตั้งใจปลูกแนวรั้วบ่คะ
ค่ะค่ะตั้งใจเอาใส่ค่ะ
นี่โคกหนองนาโมเดล ตามรอยพ่อ ฮอดแล้วเด้อเพิ่นว่าฮอดแล้วพี่น้องคะ แต่ว่าโอ๊ยพี่น้องเอ้ยบัดตานี้ อุโมงค์แหม คือเสียดายแท้แม่มาบ่ทัน <chuckles> บักบวบ จักบักบวบจักหยังแหน่นี่แม่ที่แม่ปลูกนี่ค่ะมีหยังแหน่นี่ก่อนหน้านี้
มีหลายอยู่ค่ะมีบักบวบ บวบเหลี่ยมเนาะค่ะแล้วก็มี
ค่ะ
บักน้ำนำแล้วก็ ทางในก็จะมีถั่วพูมีพริกไทยมีหลายอย่างอยู่ค่ะ
ค่ะแม่ <laughs>
<laughs>
แก่แล้ว
น้ำเต้า
มาบ่ทันตอนที่เขางามๆเนาะแม่เนาะ แต่ก็ยังมีบักอือเนาะที่ลงที่กำลังเป็นอยู่ตอนนี้
ค่ะ
นี่เขาจะเป็นรุ่นใหม่บ่คะแม่
ค่ะแม่นปลูกแซมขึ้นใหม่ค่ะ
อ๋อบวบกำลังขึ้นใหม่แต่ว่าบ่ทันออกหน่วยเนาะค่ะเนาะ
กำลัง ค่ะแม่นค่ะ
บ่ทัน คือเพิ่นวายแล้ว <chuckles> แต่กำลังปลูกแซมขึ้นใหม่อีกเนาะแม่เนาะ
ค่ะ เพราะว่าเริ่มปลูกประมาณกรกฎามั้งคะม่วนนี้
จ้ะ ต้องรอตัวใหม่เขาขึ้นเนาะจะงามอีกรอบหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ก็ย่างชมไป เสียดายพี่น้องเอ้ยมาบ่ทันตอนที่เขาเขียวงามๆเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังเหลือเป็นบักอือบักอือหรือบักแตงคะแม่
บักอื้อบักแตงก็มีค่ะเอาใส่ผสมผสาน
อ๋อ บักอือ
ปลูกอย่างละบ่หลายพอได้กินนะคะ
บักอือบักแตงอยู่ร่วมกันพี่น้องแต่นี่เพิ่นว่ายไปแล้วตอนนี้บวบนี่ผู้ใดอยากได้แนวนี่
ค่ะ
มาขอแม่ได้เนาะค่ะเนาะ <chuckles> ยินดีแบ่งปัน
ค่ะค่ะ ค่ะ
ค่ะคือบ่ได้ว่าขายบ่ได้ว่าหยังเนาะแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะแม่นเป็น
ขอไปปลูกไปหยังได้แม่จะเฮ็ดเป็นอุโมงค์ไปจั่งซี้เลย
ค่ะ ค่ะ
สวยงามเดะนี่พี่น้องถ้าเกิดมา แบบ พืชเขาขึ้นหลายๆอีหลีนี่เนาะจักบักแตงบักถั่วจักบักบวบ
ค่ะ
อ่าอิหยังน้อทางพู้นเนาะ
ถั่วพูค่ะ
ถั่วพู
มะระก็มีค่ะ
จ้ะผู้ใดออกแบบคะแม่นี่
ก็ คิดเองค่ะผ่านไปผ่านมาก็เบิ่ง ไปเห็นของหมู่เขาเนี่ยแต่ว่าเขาก็เฮ็ดบ่ยาวนะเขาเฮ็ดสั้นๆเจ้าของก็ไปเห็นของเขาก็เดี๋ยวคันได้เฮ็ดแล้วก็ว่าสิเฮ็ด
ค่ะ
แบบนี้แบบนี้พอดีเราเฮ็ดทางมาก็ได้เฮ็ดให้มันสุดทางจังซี้นะคะ
ค่ะ
เห็นคือของเขาเฮ็ดแต่ว่าเขาเฮ็ดบ่ยาวนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวต้องหาโอกาสมาเยี่ยมตอนที่แบบค้างเขาขึ้นเต็มๆเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
เป็นอุโมงค์ใหญ่อุโมงค์ยาวนะคะ <laughs> แบบใหญ่แบบยาวแรงพี่น้องคะตอนนี้แม่กำลังแซมลงไปก็จะมีเอ๊ะพริกไทยบ่คะแม่
<laughs> แม่นค่ะพริกไทย
อ๋อพริกไทยก็เอามาพี่น้องนี่ มีพริกไทยมีหลากหลายอย่าง บ้านเรือนไทยหลังงามๆหลังหนึ่งอยู่นี่พี่น้องคะ นี่ก็ ศาลา ริมน้ำค่ะ แม่คะเฮามีสระใหญ่นี่จักหน่วยคะ
สาใหญ่ไอ้จะเป็นนี่ล่ะค่ะใหญ่กว่าหมู่ม่วนนั่นก็จะบ่ใหญ่ปานนี้นะคะ
ค่ะอุ้ยได้ยินเสียงปลาพี่น้องเอ้ย
เป็นปลาตะเพียนหลายนะคะ
อุ
สิ้บ่ทันใหญ่
ยพี่น้องคะ ปาดปาดปาดพี่น้องปลาปลาปลา ปลาหยังคะแม่นี่
ปลาตะเพียนเป็นหลักค่ะแต่ว่าปลานิลเพิ่นสิลักขึ้นมาอยู่แกมอยู่
อ๋อมีปลาตะเพียนปลานิล
ค่ะแม่น
ค่ะแม่ปล่อยลงไปหลายบ่คะในสระนี่
บ่อนี่ปล่อยไปอยู่20,000อยู่ค่ะ20,000โต
ปลา20,000โตพี่น้องอยู่ในนี่
ค่ะ ซื้อมาตัวละ80ตังค์
80ตังค์
ค่ะเริ่มปล่อยประมาณเดือนสิงหาเนี่ยค่ะ
ตอนนี้เขาจักเดือน ปล่อยมาแต่
สิงหากันยาเนี่ยค่ะ
ค่ะ
แต่ว่ามันก็บ่ได้ให้อาหารหลายนะคะก็คือเน้นเลี้ยงตามธรรมชาติก็เอาเฟืองเอาขี้งัวเอาหยังมาลงนะคะ
ค่ะ
ให้อาหารไปเล็กๆน้อยๆ
อู้ปลา20,000โตสระนี่จะกว้างส่ำใดคะนี่แม่
บ่แม่นสิไร่หนึ่งอยู่บ่ค่ะ
สระไร่หนึ่งปลา20,000โต อู้งามคัก หลายแรงพี่น้องเอ้ยออนซอนปลาแม่กะว่าจะเลี้ยงขายแม่นบ่คะ
ค่ะกะว่าจะเลี้ยงขาย
ค่ะ เอ๊ะบ้านเราเขาเจ้าซื้อกันกิโลละเท่าใดคะแม่ตอนนี้
ถ้าโตอันใหญ่โตงามก็โลละ60อยู่ค่ะ
ค่ะ
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนแม่นบ่คะ
ค่ะแม่น
ปลานิลล่ะคะแม่
ปลานิลคือบ่อนั่นก็เริ่มเอาออกขายก็เขาเจ้าก็มาซื้อนำก็โลละ60คือกันค่ะ
ค่ะ
3โตกิโลค่ะ
อ๋อมีที่จับขายได้แล้ว
แม่นๆค่ะ
ค่ะ อิหยังก่อพี่
ปลาตะเพียนเลี้ยงมื้อเดียวกันเด้ค่ะแต่ว่าบ่ใหญ่ส่ำปลานิล
เราเลี้ยงจักเดือนคะแม่เราจั่งจะขายได้
ก็ประมาณ6เดือนค่ะ
เลี้ยงประมาณ6เดือนนะคะเพราะว่าแม่อาศัยเลี้ยงตามธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ แม่นๆค่ะ
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกพี่น้อง
บ่อนี้สิมีปลาเข็งปลาตะเพียนปลานิลปลาหลายหลายผสมกันเลย
โอ้ยยังย่างบ่ทันฮอดเลยค่ะพี่น้อง <laughs> เสียงตุ้มตามตุ้มตามหลายบ่คะแม่ในนี่
แต่ว่า หลายอยู่ค่ะแต่ว่าเฮามาอันเอาเพิ่นเรื่อยเพิ่นก็ตื่นคือกัน
โอ้ใหญ่แล้ว
เฮามาตักมาอันนี้เพิ่นเรื่อยเพิ่นก็ตื่นคนคือกันแต่กี้ปกติสิมาเป็นก้อนเป็นอันนี้หลายกว่านี้
พอกินแล้วเนาะค่ะเนาะอุ้ย
ค่ะแม่น
<laughs> กล้องจับทันบ่ <laughs> อุ้ย เอ้า ที่กระโดดนี่คือจะเป็นปลาหยังเหรอ
ตื่น
เข้ามากระโดดนี่ มีหลากหลายปลาเนาะค่ะแม่ในนี้เนาะ
ค่ะแม่นหลายป่า
จ้ะ
ไปเบิ่งบ่อนั่นก็ได้น้ำสีใสสิเห็น
โอ้ป่ะ พุ่นเด้อพี่น้องแม่เพิ่นก็จะเฮ็ดนี่เป็นคลองไส้ไก่บ่คะเขาเอิ้น
แม่นค่ะคลองสายไก่
แต่ว่าคลองไส้ไก่แม่แบบใหญ่แฮง
<laughs>
<laughs> กว้างประมาณ6เมตรได้บ่นี่5-6 เมตรเนาะ
ได้ค่ะได้ค่ะ6 เมตรได้
จ้ะน้ำเลิกบ่คะแม่
เลิกอยู่หม่องนี้ค่ะไปทางผลก็จะบ่เลิกเพราะว่า
ประมาณจักเมตรคะ
หินอยู่ตื้นค่ะ
ประมาณจักเมตร
ตัวนี้น่าจะได้อยู่ไอ้จักเกือบ2 เมตร2 เมตรอยู่ค่ะ
อู้2เมตร
แต่ว่าไปผุนบ่ถึงเมตรหรอกค่ะ
ค่ะเป็นหิน
ตื้นมันเป็นหินค่ะ
อ๋อค่ะ
หินอยู่ตื้น
ค่ะแล้วเราเติมน้ำให้เขาจั่งใดคะแม่
ก็อาศัยเอาน้ำคลองเข้ามาก็สิใส่กันเบิดซุบ่อค่ะน้ำคลองสิเข้ามาจากหั้น
อ๋อมีน้ำคลองชลประทาน
ค่ะ
ก็ปล่อยเข้ามาเลย
แม่นค่ะ
น้ำดีทั้งนี้พี่น้องพิบูลมังสาหาร
<laughs>
น้ำบ่อึดค่ะ
น้ำบ่อึดค่ะทางนี้
<laughs> น้ำบ่อึด
เอาเข้ามานี่มันก็สิระหว่างระบบท่อแหวนก็สิไปหากันเบิดนะคะน้ำ
อ๋อค่ะ ดีขนาดเลย
เอาเข้ามาหมองเดียว
ค่ะแม่
ก็จะมีไอ้ฟาร์มนี่จะเป็นเฮ็ดฟาร์มเป็นฟาร์มไก่ค่ะ
ค่ะไก่หยังคะแม่
ออกไก่ ไก่พื้นบ้านเฮานี่ค่ะ
อ๋อมีเลี้ยงไก่นำ
ไม่เลี้ยงไก่นำ
อ๋อค่ะ
ตัวนี้เป็นใหญ่รุ่นที่3นะคะ จะมีอยู่คอกนั้นนำ
ค่ะ มี2คอก
ค่ะแต่ว่าคอกนั้นเบิดแล้ว พอซื้อตู้นะคะมาฝาก
อ๋อฟักตู้ออกมา
ตู้
แล้วแม่ก็เอามาเลี้ยง
เอามาเลี้ยง
เลี้ยงนี่บัดตานี้เราก็จับขาย
แม่นค่ะจับขาย
ขายกิโลละเท่าใดคะแม่
เดี๋ยวนี้ปีนี้เป็นราคาค่ะกิโลละ100
กิโลละ100
ค่ะ
ประมาณจักเดือนคะแม่เราจับขายได้
ประมาณ3 เดือนค่ะ
3เดือน
ค่ะ
โอ้จากฟักออกมานี่
แม่นค่ะ
โอ้ถือว่าราคาดีเนาะค่ะเนาะ
ดีค่ะปีนี้คุปีมันจะอยู่70-80นะคะ
ค่ะ
ช่วงนี้มันหมูกับแพงของมันแพง
<laughs> ของแพง
ค่ะขายดีนะคะว่าแต่มันใหญ่มันสิมีพ่อค้าพวกเพิ่นเอาไปคั่วขายเขาโทรบอกเพิ่นก็มาเอา
ค่ะ ค่ะ เพิ่นมาจับเองเลย
มาจับเอาเอง
โอ้ค่ะ
ซ้ำนี่เพิ่นมาเอา3
เพิ่น
เทื่อซะว่าเพิ่นสิเอาเทื่อละ50 โลเพิ่นก็ไปขาย2-3 มื้อเพิ่นก็มาเอาอีกสินะคะ
ค่ะเพิ่นจะมักไซซ์ประมาณส่ำใดคะแม่
มักรุ่นโล2 ขีด 3 ขีดประมาณนี้ค่ะ
อ๋อค่ะ
มันเวลาเขาไปขายมันจะได้โตละบ่แพงแห้ง
ค่ะค่ะ
ถ้าเฮาไว้ใหญ่2 กิโลเพิ่นก็บ่อยากได้
ค่ะ
เพิ่นสิมักรุ่น
โล 2ขีด3ขีดนี่พอดี
แม่นค่ะ
ค่ะแม่
เพิ่นสิมักรุ่นพอดี
ค่ะ แม่คะแม่ลงบักพร้าวน้ำหอมบ่คะทางนี้
แม่นค่ะพร้าวน้ำหอม
ค่ะ ลงไปจักต้นคะนี่แม่
มันเทิงใส่ขอบสาทั้งเบิดนั่นซื้อมา300ค่ะ
ซื้อมา300ต้น
ค่ะ
เอาใส่ไปในสวนกระจายไปเลย
ค่ะแม่น
อ๋อค่ะ ปลูกบักพร้าวน้ำหอมสลับไปนี่ปลูกได้จักเดือนแล้วคะแม่
ปลูกประมาณเดือนกันยาค่ะ
ค่ะ
ก็งามสาเนี่ยอยู่
เพิ่งเริ่มเฮ็ดน่ะเนาะ
ค่ะ
จ้ะ ค่ะ นี่จะเป็นสาน้ำอีก
เนี่ยค่ะโครงการเพิ่นดิน3
สาหนึ่ง
ไร่สิอยู่ขอบสาตัวนี้มา นี่คือป้ายโครงการดำเนินงานของเพิ่น
อ๋อแสดงว่าที่เราผ่านมาเมื่อหันสองสานั่นบ่ได้อยู่ในส่วนโครงการบ่คะแม่
แม่นๆค่ะคือเฮาลงทุนเองนี่แหละค่ะนี่คือป้ายโครงการเพิ่นคือขอบสาเพิ่นสิเฮ็ดให้เฮา
ค่ะ จะเริ่มต้นจากนี้ไป
ค่ะแม่นเนี่ยคือ3 ไร่
อ๋อ จะมีหยังแหน่คะในพื้นที่ตรง3ไร่บัดตานี้
เพิ่นก็เฮ็ดให้เป็นแต่อัน สา3บ่อคือตัวนี้เพิ่นจะเอิ้นเป็นคลองสายไก่นะคะแต่ว่า เฮาได้กว้างเพราะหยังดินเฮาขุดเลิกบ่ได้อะค่ะ
ค่ะเราก็เลยขยายออก
ก็เลยขยายออก
ทางกว้างอ๋อ
ค่ะ
จะมีบ่ออยู่สองแม่นบ่คะในโครงการ
แม่นค่ะบ่อ2ตัวนี้เป็นสายไก่
ใส่ไก่จักข้องคะสองคือกันบ่คะอุ้ย
ใส่ไก่ คลองเดียวนี่ค่ะ
แม่ปลาตัวใหญ่แฮง
<laughs> นี่แหละค่ะคือบ่อที่ได้ขาย
บู๊ย ค่ะตัวละกิโลเหรอบ่คะแม่
บ่ได้ค่ะ2ตัว3ตัวโล
2 ตัว 3 ตัวโลพี่น้องคะ
ค่ะ
อุ้ยสุดยอดแฮง แม่ลงไปหลายปานใดคือหลายแท้
บ่อนี่ลง 5,000 ตัวค่ะ
5,000 ตัว
แต่ว่าไอ้เริ่มขายไปหลายเลยค่ะ
จับขายแล้วเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
อุ้ย หลายขนาดนี้เลยเหรอ 5,000 ตัว จักเดือนเหรอคะแม่
6 เดือนนะคะ
6 เดือนแล้วสุดยอดมากพี่น้องคะ
ค่ะ
ผู้ใดอยากได้ปลานิลเนาะค่ะแม่เนาะ
แม่นค่ะป้านิน
อุ้ยสุดยอดค่ะสวัสดีค่ะแม่จ้ะ
ยังก็ไม่ใหญ่
เอาปลานิลแน่
จะเสียอย่างนี้บ่
ตักเลยบ่คะพอดีเลยสิได้ถ่ายตอนตัก
มันสิตักได้บ่จังวะ
ได้แม่ใช้มีอันแนวตักอยู่บ่หนูว่าตักได้ได้นี่ นั่น
เมื่อเช้านี่ตักมันบ่ได้จนได้เอาแหลง
บ่ ได้ <laughs> ได้ มาสิตึกแหให้ว่าซั่น มีแหบ่
<laughs> นี่เด้ค่ะแหแบบใหญ่เด้ แหใหญ่ใหญ่
นั่นเอามาเลยค่ะเอามาเลยเพิ่นให้เพิ่นตึกให้เดี๋ยวหนูถือกล้องค่ะ โอ้พี่น้องค่ะพอดีมีคุณแม่เพิ่นจะมาซื้อปลานะคะเอาจากกิโลนะคะแม่4 กิโลนะคะก็เลยว่าเดี๋ยวสิให้มือกล้องลองตึกแหเบิ่งพี่น้อง <laughs>
มาค่ะเฮาโยนพื้อตุ่มลง
แต่ว่าแหนั่นรู้สึกว่าของน้ำเครือใหม่อยู่พี่น้อง
ค่ะ <laughs>
มื้อเช้าว่านลงเองบ่คะแม่ แม่ผู้ใหญ่บ้านว่านลงเองมื้อเช้านี่ เอาน้องนี่เลยบ่คะแม่
ค่ะ
ตึกเป็นบ่น้อบัดตานี้มือกล้องก็ได้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวท่าเบิ่ง
มันเคยตึกอยู่ใส่ไหมตะกี้ว่ามันมวนใหญ่แล้วนี่พื้อออกจังได๋ก็บ่พื้อใหญ่ได้
จ้ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยปลา
แหลากเนาะแน่นมันต้อง ฮุบไอ้นั่นน่ะ
สุดยอดแห้งพี่น้องคะ
แหโหดแหเหลือ
มาเบิ่งปลามาออนซ่อนปลานำกันพู้นนะ โอ้ย
อู้ย
แม่คะเลี้ยงปลาหลายปานนี้บ่แม่นหัวอาหารสิเบิดหลายขนาดบ่แม่
มันก็อยู่กับเฮาค่ะเพราะว่าเฮาบ่ได้เร่งให้มันใหญ่
ค่ะ
เฮาก็ไปเรื่อยๆ ถ้าเฮาไปเร่งมันแห้งเฮาก็สิเปลืองก็ย้านเบิดหลายย้านบ่ได้ทุน
แม่ให้เขาจั่งใดคะนี่ต่อมื้อ
นี่แหละค่ะก็คือคู่นึงนี่ล่ะเฮาให้ก็หว่านมื้อละเทื่อหว่านมาเรื่อยๆก็ซ้ำนี่แหละ
อ๋อค่ะ ให้คู่เดียว
ค่ะ
ต่อสาบ่คะหรือว่าถึ
บ่แล้วค่ะก็หว่านเล็กๆน้อยๆมาก็แล้ว
อ๋อคู่เดียวนี่ให้เบิดสู่หน่วย
แต่ว่าสองบ่อนั่นสิบ่ได้ให้เลยให้มาฮอดนี่ค่ะ
โอ้มี
สองบ่อนั่นปล่อยบ่หลาย
ปล่อยธรรมชาติ
ปล่อยบ่อละ 2,000
อ๋อค่ะ
ก็ลองเบิ่งให้เพิ่นอยู่ธรรมชาติเอาเฟืองเอาขี้งัวเอาหยังลงก็ลองให้เพิ่นอยู่เบิ่ง
ค่ะ
แซนด์วิช
ค่ะ
ว่าเพิ่นสิใหญ่บ่ <laughs> ค่ะทดสอบนะว่าเพิ่นสิใหญ่บ่
เฮ็ดแซนด์วิชปลาให้เพิ่น อ๋อค่ะสุดยอดสุดยอดพี่น้องนี่แต่นี่ใหญ่แล้วเด้อค่ะนี่ เลี้ยงแบบธรรมชาติแรงค่ะ ให้อาหารเล็กๆน้อยๆว่าซั่น โอ้ย
แจกบ่หญ้าหลายเหลือเกิน
เฮ็ดเป็นบ่คะ หว่านเป็นไหมคะ เบิ่งเด้อพี่น้องเพิ่นสิแล้วจะเอาขึ้นจั่งใดนี่
ทางไฟ
โอ้โห
ได้
ได้บ่มันบ่แม่นไหลาก
ได้
บ่แม่นแหลากเพิ่นว่า
เช้านี้หนูก็โยนลงแบบนี้ล่ะ ได้หลายอยู่
บ่แม่นแหลากเพิ่นว่าถ้าเบิ่งเด้อ มีบ่น้อปลา ปลาหลายหลายแต่ว่า
มันสิมาฆ่าหญ้าออกหม้องนี้ล่ะ
อ๋อ มันสิเป็นอีกแบบหนึ่งบ่ ที่มื้อเช้านั่น โอ้พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งเพิ่นหว่านสิได้บ่ พออยู่มั้ง4 กิโล แต่ตัวใหญ่ๆคือบ่ติด อุ้ยพี่น้องพู้นน่ะ พอบ่นี่พอบ่ พอบ่ว่าซั่นเอามาเบิ่ง จ้ะ
ตอนตะกี้อันใส่ของตักเอามันก็ตักได้เด้
ค่ะ
มันเอาเลือดมันตื่นค่ะมันก็จักมันก็สลาด
เราต้องเลือกเอาตัวใหญ่เนาะค่ะเนาะ โอ้
มันก็ตื่นไปเรื่อยเนาะ
2-3 ตัวโลบ่คะ
แม่นค่ะคือรุ่นบ่หันสองรุ่นจั่งซี้ก็สิสาม
หนึ่ง
บ่ได้ผูกอันปากท่อมันลงมาสมกัน นี่ปลาตะเพียน
4 โลก็12ตัวแม่นบ่
บ่ถึงดอก10 ตัวก็พอละมั้ง
ห่วย คือบ่ออก
ได้บ่ล่ะนี่ถึงบ่บ่ถึงก็อีกเทื่อหนึ่ง
ได้
หายไปเบิดแล้ว
มาเลยมาหามัน
ปลาตะเพียน
เลี้ยงธรรมชาติเขาก็จะใหญ่แบบบ่แบบ
แต่ว่าปลาเนื้อเฮาเลี้ยงแบบนี้กับปลาซีพีที่ตลาดเนื้อคนละแบบเลยค่ะ
เนื้อเป็นตากินกว่า ค่ะ
ตัวนี้กินใส่กันมาเผาเอาเกลือแล้วกินใส่กันแล้วเนื้อสิหวาน
อืมค่ะค่ะ
เนื้อสิบ่เป็นพุยๆคือตัวนั้น
เราบ่ได้เร่งน่ะเนาะ
แม่นแม่นค่ะเนื้อคนละแบบเลย
เราปล่อยเขาตามธรรมชาติ
พวก ถ้าเคยได้กินปลาม่วนนี่สิมาซื้ออยู่ประจำ
ค่ะค่ะ
บางใหม่ๆมันก็เอาบ่ยากเอาของมาตักเอานี่ก็ ตักแต่ละเทื่อก็จนเอาบ่เบิดนี่มันก็เริ่มฉลาดไปเรื่อยเฮากวนมัน
ค่ะ แคะ ค่ะ
เอาเรื่อย
ตื่นเนาะอดเห็น
ค่ะตื่น
ไปเบิดเลยเบิ่งติล่ะเบิ่งหันสนั่นหนึ่งเนาะ
เดี๋ยวก็มา
หนีไปเบิดเลย
มันก็โตกันนี่
ได้พอบ่นั่น
เพราะว่าพ่ออยู่นะ
มีตาชั่งอยู่นี่เลยบ่คะ
แต่สั่งอยู่ฝั่ง เอาเมื่อสั่งบักพริกเก็บบักพริกเม่น
อ๋อ พอบ่คะลองนับเบิ่งได้จักโต หรือหว่านอีกอยู่บ่
<laughs>
ฝีมืออยู่นะหวานแหเราจะซื้อได้บ่ได้บ่ฮู้
ฝีมืออยู่นะว่าแหน่แต่ได้บ่ได้บ่ฮู้ว่าซั่น โอ้ เอาละ3-4ตัวนี้บ่พลาดล่ะ <laughs> โอ
โอ้มาพอแล้วว่าแต่นี่
้
นี่แต่ปลานี่
ขึ้นมาหลาย ขึ้นมาหลายโพด
เอาคือบ่มีปลาตะเพียนเลยรอบนี้มีแต่ปลานิล โอ้ มีแต่ปลานิล
แต่ว่า มาคิดเบิ่งแล้วน้ำตัวนี้เป็นน้ำตื้นตัวนี้น้ำลึก
ค่ะ
เป็นน้ำตื้นบ่ที่มันใหญ่ไว้
ค่ะ
อาจสิเป็นไปได้
นี่มันหนองลึกบ่
อาจสิเป็นไปได้
หนูคิดอยู่ได้ปลาก็เลี้ยงแบบเดียวกัน
ค่ะแม่
มันเป็นหยังมันคือบ่ใหญ่
ค่ะ
ปลาปล่อยมือเดียวกัน
ค่ะ
บ่พอเฮ็ดสาลึกๆตัวนี่
น้ำตื้นอาจจะเป็นเหมาะกับปลานิลบ่จักแม่ ถ้าน้ำเลิกเป็นปลาหยังหือปกติเขาเจ้าเลี้ยง
ปลาใหญ่ละ
พู้น เกินเลยบัดตานี้ อุ้ยสุดยอด
ต้องซื้อแหใหม่เด้อเอาแหลากเด้ออันนี้มันแหนั่น
ยอดสุดยอดต้องอีกแหแบบหนึ่ง
อันนี้มันแหงุ่ม
แหหยังก็พี่ตัวหนึ่ง
แหลากแหลาก
อืม
นี่มันแหงุ่ม
อันนี้เขาเอิ้นแหหยังนี่
แหงุ่มเหรอ
ตึกละงุ่ม
แมน
อ๋อ คือแหคนละแบบ
หรือเป็นแหลากบ่จักละตีมันพังบ่ได้
จ้ะ เดี๋ยวจั่งเอาไปให้เลาแม่นบ่
ค่ะ
จ้ะ เดี๋ยวเรามาชมสวนต่ออีกนิดนึง ค่ะ พอดีแม่เพิ่นมาซื้อปลากะเลยให้มือกล้องตึกแหโชว์เลยนะคะ <laughs> พอได้อยู่ตัวละเนาะ
<laughs>
มึงหันได้ปลาแล้วเนาะค่ะแม่เนาะกะนี่คู่สาแม่ก็จะปลูกมะพร้าวปลูกบักซีดาเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
แล้วก็มีกล้วยสิอ้อมไปแบบนี้เลยบ่คะแม่
แม่นค่ะ
ค่ะกะเดี๋ยวเรายับไปเบิ่งหันอีกนิดนึงจ้ะโอ้ไต่สะพานพี่น้องค่ะ สะพานขวมคลอง อันคลองใส่ไก่อยู่ค่ะ แต่คลองใส่ไก่กว้างกว้างพี่น้อง <laughs> คลองใส่ไก่กว้างอีหลี
<laughs> เพิ่นสิมี
ค่ะ
จำกัดคิวดินออกมาคิวดินบ่ได้ค่ะ
ค่ะแม่
คือมันบ่ได้ความเลิกจักบ่อค่ะ
ค่ะ
มันก็เลยจำเป็นต้องมาขยายคลองไส้ไก่
ก็เลยเป็นทางกว้างไปแบบนี้เลย
ค่ะแม่น
อ๋อ ก็จะสลับต้นไม้แบบนี้ เขาก็บ่ทันใหญ่ปานใดนั่นเนาะตอนนี้เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
จ้ะ แม่ก็ลงปลาทุกบ่อเลยแม่นบ่คะ
แม่นแม่นค่ะ
เขาจะเชื่อมกันอยู่จั่งใดคะแม่นี่ หรือว่าเป็นส่วนไผส่วนมัน
เชื่อมท่อบ่ค่ะ
แม่น
บ่ค่ะนั่นก็จะมีท่อเชื่อมอยู่หั้นแล้วก็นี่เห็นบ่อีหม้องนี้ก็จะมีหม้องข้ามก็คือเชื่อมกันได้เบิดค่ะ
โอ้มีใส่ท่อแต่ว่าปิดไว้
แม่นค่ะ ปิดไว้
ปลาจะอยู่ส่วนไผส่วนมัน
ค่ะ
นี่จะลงปลาหยังคะแม่
อันนี้ก็จะมีปลาตะเพียนกับปลาสวายค่ะ
ค่ะ
ปลาสวายก็เอามาลงทีหลังลงบ่หลายปลาเขียวมรกตค่ะลง 200ส่วนปลาตะเพียนนั่น2,000บ่อนี่
ค่ะ อืม ค่ะ
2,000ตัว
ค่ะ
บ่อนั่นก็2,000บ่อนั่นสิมีแต่ปลาตะเพียน
ค่ะ
บ่อนี่สิมีปลาอันเขียวมรกตเอามาลงว่าหั่นก็เริ่มส่ำใหญ่กว่าอีโป้แน่ล่ะค่ะเริ่มใหญ่แน่ล่ะเอามาลงนำหลัง
ค่ะ ค่ะ ปลาค่ะ ปลาต่างๆนี่คือจั่งปลาตะเพียนนี่ค่ะแม่ ถ้าเราเลี้ยงไว้หลายๆจั่งซี้เดี๋ยวมันเราขายไสคะแม่
มีกลุ่มแม่บ้านเนาะค่ะอยู่ของโนนกะหลงค่ะเพิ่นเฮ็ดส้ม
ค่ะ อ๋อเฮ็ดส้มปลาปลาส้ม
ค่ะกลุ่มวิสาหกิจเพิ่นปลาส้มเพิ่นก็รับซื้อเบิดอยู่ค่ะถ้าเรามี
โอ้ ถ้าเรามีเพิ่นจะมารับซื้อ
ค่ะมีเท่าใดเพิ่นก็บ่อั้น
โอ
สำหรับปลาตะเพียน
้ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราเลี้ยงให้มันใหญ่ให้เพิ่นบ่
<laughs> อันนี้แม่ขายให้เพิ่นได้
<laughs> ได้ค่ะ
แต่ว่าบ่ทันมีโครงการว่าจะเฮ็ดส้มเองตั่วค่ะ
ก็คิดอยู่ค่ะถ้าเรามีปลาใหญ่แล้วเพิ่นก็คุยกันอยู่
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นรับสอนอยู่ค่ะ
ค่ะ สอนเฮ็ด
รับ สอนเฮ็ดอยู่
อืม แปรรูปเนาะ
ค่ะก็คุยทางพ่อช่อเพิ่นก็ว่าสิเป็นผู้ดำเนินโครงการให้อยู่ค่ะเพิ่นว่าจะจัดฝึกอบรมให้อยู่
ก็ ค่ะแม่ ค่ะ
ค่ะเราก็ให้เรามีกลุ่มบ้านเจ้าของ
ค่ะ ค่ะ
ก็รอปลาใหญ่ก่อน
รอปลาใหญ่
ค่ะ
นี่ถือว่าเป็นยังเป็นจุดเริ่มต้นอยู่เนาะแม่เนาะ
ค่ะค่ะ
แต่ก็เริ่มได้ขายแล้วในส่วนปลานิล
ค่ะ
ก็จะมีพี่น้องแวะมาแบบนี้แม่นบ่คะคือจั่งแม่มาซื้อน่ะแม่นบ่คะ
แม่นค่ะ ค่ะ
แต่ว่าแม่บ่ได้เอาไปขายทางอื่น
มัน บ่ค่ะบ่ได้ไปมันก็
ค่ะ
มีปลาดุกอยู่ฝั่งนั้นนำบ่อหนึ่ง
ค่ะ
บางคนก็เอาปลาดุกบางคนก็เอาปลานิลก็ขายอยู่คุมื้ออยู่ค่ะก็กินในหมู่บ้านนี่แหละ
ค่ะ
ค่ะเขาก็มา
ก็แสดงว่ามีรายได้ในส่วนนี้เข้ามาซุมื้อ
ค่ะแม่นเราก็ขายมาพอได้มาซื้ออาหารก่อนค่ะช่วงนี้
ค่ะ ค่ะก็เป็นอีกโคกหนองนาหม้องหนึ่งที่สาวน้ำยืนได้พาพี่น้องมาเบิ่งมื้อนี้เน้นตอนนี้เน้นเลี้ยงปลาก่อนเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ในระหว่างที่ต้นกล้วยเราก็บ่ทันใหญ่คือว่า
ค่ะ
จ้ะดินนี่จะเป็นดินก้นสระเลยบ่คะแม่
แม่นค่ะดินก้นสระ
ค่ะแล้วเรามีการปรับปรุงดินอิหยังก่อนปลูกบ่คะแม่นี่หรือเฮ็ดจั่งใด
ตอนปลูกก็
ค่ะ
รองปุ๋ยคอกรอง อั่น ปูนขาวเรานี่นะค่ะปรับสภาพดินแต่ว่าก็ยังบ่ทันงามอยู่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ว่างหั้นก็มาใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหยังก็ใส่อยู่ค่ะ
ค่ะคือด้วยความเขาเป็นดินทรายแรง
ก็กำลัง แม่นค่ะ
ค่ะแล้วก็เป็นดินก้นสระเป็นเทิงดินทรายแล้วก็เป็นดินก้นสระนำแต่ว่าถ้าขุดลงไปจักหน่อยหนึ่งน่ะผัดเป็นหินบ่แม่
แม่นแม่นค่ะ แม่นค่ะบ่ได้ลึก
อ๋อค่ะ
ได้ความลึกอยู่เมตร 20เมตรหนึ่งลางหม้องอะค่ะจะบ่ได้ลึก
จ้ะ ค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งโคกหนองนาพี่น้องเดี๋ยวเอาไว้ให้บักบวบบักแตงอิหยังงามๆบักแตงบักอือ <laughs> มาบ่ถูกช่วงจักสิมาเดือนใดเนาะแม่เนาะ
<chuckles> หน้าฝนค่ะ
หน้าฝนแม่นบ่
ค่ะเพราะว่าอีกต้นฝนมาจั่งว่าก็ลงใหม่อีกค่ะว่าช่วงฝนสิงาม
จ้ะ ค่ะ อืม
ช่วงประมาณกันยาสิงหาเนี่ยค่ะ
อ๋อเขาจะเต็มเลยแม่นบ่
ค่ะแม่นค่ะ
เราต้องจอบมาให้ถูกยามให้ได้เนาะถ้าว่าซั้นเนาะจ้ะ
เพราะว่า หน้านี้มันเราปลูกพอได้กินก่อนบ่อยากปลูกหลายนะคะ เพราะว่ามันราคาบ่ดี
ค่ะ
ถ้าปลูกช่วงยามฝนก็ขายดีอะค่ะ
อืมค่ะแม่มื้อนี้ขอบคุณหลายๆที่พามาเยี่ยมชมโคกหนองนาตามรอยพ่อมาฮอดแล้วเด้อ <laughs> สาวน้ำยืนก็มาฮอดแล้วนะคะขอบคุณแม่ผู้ใหญ่บ้านหลายๆค่ะมื้อนี้ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะคะอยู่ดีมีแรงฮักแพงแบ่งปันค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะจ้ะดาวเรืองคือจะเอาลงแปลงหรือว่าขายคะแม่นี่
เอาลงแปลงนี่ค่ะกำลังไถไว้
อ๋อแม่จะปลูกดาวเรืองนะคะ
บางช่วงฝนบางหันก็ลงดาวเรืองอยู่ค่ะลอก
ค่ะแต่เก็บไปแล้ว
ค่ะเก็บเบิดแล้ว
ขายดีบ่คะแม่หรือจั่งใด
ขายดีเลยค่ะ เพราะว่า
เขาซื้อกันจั่งใดคะ
ถ้าเราเก็บใหม่ๆดอกมันใหญ่มันก็ดอกละ50ตังค์ถ้าน้อยลงมาก็30 40 30ตังค์20ตังค์สุดท้ายอีหลี
อ๋อค่ะนั่นบ่คะหม้องดินว่างๆหม้องหั้นบ่คะแม่เพิ่งเอาดาวเรืองออก
แม่นค่ะ แม่นค่ะเอาดาวเรืองออกเหลือสิลงดาวเรือง
แล้วก็จะปลูกลงใหม่ อ๋อค่ะ